คุณแชมป์วรุษเนี่ยจากบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะพร้อมอยู่ในสายนะคะคุณวรุษคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสริรัตน์ครับ
ค่ะมาติดตามกันหน่อยนะคะในภาพของทองคำเมื่อคืนนี้ปิดบวกมาได้อันนี้ส่งจากอะไรคะเมื่อคืนปัจจัยที่เข้ามาช่วย
ครับน่าจะมาจากราคาน้ำมันดิบตลาดโลกครับคุณเตยครับเนื่องจากอย่างที่คุณเตยแจ้งไปก็คือ EU เนี่ยมีมติชัดเจนนะครับในการคว่ำบาตรพลังงานจากทางรัสเซียก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกวันนี้บวกขึ้นมาได้ 2% นะครับแล้วก็ทำให้ความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจน่าจะมีทิศทางเร่งตัวหรือดีดตัวขึ้นตามราคาน้ำมันดิบที่มีการขยับตัวขึ้นครับแนวโน้มดังกล่าวก็กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้บวกขึ้นมาได้ครับแต่ทองคำก็บวกได้ไม่มากครับเพราะเมื่อวานนี้ปริมาณการซื้อขายในตลาดทองคำค่อนข้างเบาบางเนื่องจากเป็นวัน
ค่ะ ค่ะ
Memorial Day หรือวันทหารผ่านศึกในฝั่งสหรัฐนะครับก็เลยทำให้ บวกได้เล็กน้อยแล้วก็เหมือนราคาเนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบรับหรือเอฟเฟกต์กับ ข่าวหรือกระแสข่าวดังกล่าวในฝั่งสหรัฐมากนักครับ
ค่ะอ๋อนี้ก็เลยเป็นปัจจัยบวกเข้ามาได้นะคะมันหนุนทองแต่ตอนนี้คือถ้าภาพในระยะต่อไปในวันนี้แนวโน้มเนี่ยเราควรจะจับตาประเด็นไหนเป็นพิเศษอีกบ้างไหมคะ
ครับและตอนนี้เองครับเรายังแนะนำจับตานะครับในส่วนของ การ reopening หรือการเปิดเศรษฐกิจในฝั่งจีนครับ
อ๋อค่ะ
ท่าทีของจีนที่มีการออกมาประกาศ ผ่อนคลายในส่วนของมาตรการการล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับรวมทั้งในส่วนของภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของจีนที่ช่วงเช้าวันนี้ครับมีการเปิดเผยตัว PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้นะครับเรามองว่า ภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจจีนที่มีสัญญาณแข็งแกร่งกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้หลังจากตัวเลข PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการที่ออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับรวมทั้งการผ่อนคลายการล็อกดาวน์หรือการยุติการล็อกดาวน์นครเซี่ยงไฮ้ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
1 มิถุนายนนะครับน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นแรงซื้อในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือกระตุ้นการลงทุนในตลาดหุ้นให้มีโอกาสฟื้นตัวหรือมีการ rebound ขึ้นมาได้นะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่อาจจะกลับมากดดันการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำในช่วงสั้นแม้ว่าราคาทองคำจะได้รับแรงหนุนจากราคาน้ำมันดิบที่มีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับแต่หลายคนก็มองว่าในสัปดาห์นี้จะมีการประชุมของกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
OPEC แล้วกลุ่ม OPEC เองก็ยังตรึงกำลังการผลิตเอาไว้ที่ระดับเดิม ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกขยับหรือปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไกลนะครับก็ถือว่ามองว่าการฟื้นตัวหรือการปรับตัวขึ้นของน้ำมันเนี่ยถ้าไม่ไกลเงินเฟ้อก็อาจจะไม่ได้รุนแรงหรือมีปัญหามากนักทองคำก็เลยอาจจะไม่ได้รับอานิสงส์ให้ขยับหรือฟื้นตัวขึ้นไปไกลแต่ในทางตรงกันข้ามครับความหวังว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือกระเตื้องขึ้น
ค่ะ
ห่วงโซ่อุปทานที่เป็นปัญหาทั้งภาคการผลิตและภาคการบริการ หลังจากจีนมีการล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองนะครับโดยใช้นโยบายของ
ค่ะ
Zero Covid เนี่ยอาจจะบรรเทาเบาบางหรือคลี่คลายลงไปถ้าจีนเองใช้ มาตรการคุมโควิดที่เบาลงแล้วก็เริ่มเปิดเมืองที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่เพิ่มเติมนะครับเราก็มองว่าอาจจะทำให้มีความหวังว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะฟื้นปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากระตุ้นหรือเร่งเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับสูงอาจจะมีแนวโน้มคลี่คลายก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเงินเฟ้อคลี่คลายจริงก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันในส่วนของตัวทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อได้เหมือนกันครับ
นะคะ ก็พูดถึงเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจดูข่าวเมื่อเช้าก็เห็นราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นเหนือระดับ 31,000 ดอลลาร์ในช่วงเช้าวันนี้อีกรอบหนึ่งอันนี้จะเป็นตัวกดดันทองคำด้วยหรือเปล่าคะคุณแชมป์
เป็นตัวกดดันทองคำเหมือนกันเลยครับคุณเตยเพราะว่า
ค่ะ
บิตคอยน์เนี่ยถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ ทดแทนหรือทองคำดิจิตอลนะครับดังนั้นเนี่ยพอบิตคอยน์ที่มีการ พักฐานหรือเป็นลักษณะของการทิ้งตัวลงมาในระดับหนึ่งเนี่ยมีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือมีการดีดตัวขึ้นค่อนข้างแรงนักลงทุนก็อาจจะมีการยกเม็ดเงินลงทุนจากทองคำไปเก็งกำไรในส่วนของตัวบิตคอยน์ที่เริ่มมีโมเมนตัมหรือมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับก็จะเห็นว่าการที่บิตคอยน์ฟื้นตัวหรือมีการดีดตัวขึ้น
ค่ะ
ในช่วงเช้าวันนี้นะครับขึ้นไป ยืนเหนือระดับ 31,500 ดอลลาร์ได้นะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ทองคำในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยมีสัญญาณของการปรับฐานหรือสัญญาณของการอ่อนตัวลงมาครับ
อ่า ค่ะ ค่ะนะคะก็ถือว่ากดดันเนาะกดดันทองอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด-19 มันก็ซาซาไปแล้วเนาะแต่ที่มีการพูดถึงกันอีกเรื่องหนึ่งนะคุณแชมป์นะก็คือเรื่องฝีดาษลิง ตอนแรกก็ทำท่าว่าเฮ้ยถ้ามาจริงๆเนี่ยลำบากแน่ๆเลยนะคะเพราะว่ามีการกักตัวก็21วันก็ยังคิดถึงอยู่เลยว่าเฮ้ยถ้ามีระบาดจริงๆทองน่าจะพุ่งแต่ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มจะเป็นยังไงมองว่าตัวนี้เราจะได้รับอานิสงส์จากไอ้เรื่องของโรคระบาดฝีดาษลิงได้ไหมคะทองคำเอง
ครับ ล่าสุดเลยครับในส่วนขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับมีการคาดการณ์ว่าฝีดาษลิงเนี่ยไม่ถึงขั้นเป็นโรคระบาดใหญ่นะครับเนื่องจากมีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อที่ไม่มากแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยยังคาดการณ์นะครับว่าในส่วนของตัวฝีดาษลิงเนี่ยอาจจะสามารถ ใช้ในส่วนของวัคซีนที่เคยใช้ในอดีตนะครับมาควบคุมหรือว่ามา
ค่ะ
จัดการในส่วนของการระบาดของโรคดังกล่าวได้นะครับทางนี้เนี่ยถ้าดูท่าทีจากทางด้านองค์การอนามัยโลกนะครับก็ยังคงประเมินนะครับว่าสถานการณ์น่าจะยังคงเอาอยู่หรือยังคงควบคุมได้นะครับซึ่ง
ค่ะ
ถ้ามีการส่งสัญญาณมาในลักษณะดังกล่าวก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังแนะนำนะครับว่าอาจจะต้องจับตาดูว่าวัคซีนที่จะมีการนำมาใช้จริงๆสามารถผลิตได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีการกระจายของวัคซีนเนี่ยไปยังกลุ่มประเทศหรือกลุ่มเสี่ยง ที่มีการระบาดของโรคดังกล่าวเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนครับถ้าวัคซีนมีมากพอแล้วก็สามารถกระจายในส่วนของวัคซีนไปยังกลุ่มประเทศที่มีการระบาดหรือพบผู้ติดเชื้อแล้วนะครับเราก็มองว่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับการระบาดของฝีดาษวานรเนี่ยก็อาจจะบรรเทาเบาบางลงซึ่ง
ค่ะ
ถ้า การเดินทางท่องเที่ยวสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้โดยปราศจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับโรคระบาดหลังจากโควิด -19 มันคลายความวิตกกังวลไปแล้ว
ค่ะ
ฝีดาษวานรก็ ดูเหมือนว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้นะครับเราก็มองว่าการฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการก็น่าจะเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นก็น่าจะกลับมาเป็นปัจจัยเร่งการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกหรือประคับประคองในส่วนของตัวเศรษฐกิจโลกอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิด เป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามครับ ฝีดาษวานรเนี่ย ผู้ติดเชื้อเกิดมีอาการเจ็บป่วยรุนแรงหรือว่ารักษายากหรือรักษาไม่หายหรือมีการกลายพันธุ์ขึ้นมานะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าน่าจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะกลับมาหนุนทองคำได้แต่ว่าณเบื้องต้นเนี่ยเรามองว่าสถานการณ์น่าจะยังคงเอาอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะตอนนี้การระบาดก็อยู่ในวงจำกัดบ้านเราก็ยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุขมาแล้วนะคะว่ายังไม่มีการระบาดในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจอีกไหมคะที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะที่อยากให้นักลงทุนจับตามองเป็นพิเศษ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับคุณเตยในช่วงปลายสัปดาห์จะมีในส่วนของวันหยุดในฝั่งของ
ค่ะ
จีนแล้วก็ฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันนะครับปริมาณการซื้อขายทองคำอาจจะมีสัญญาณของเบาบางลงหรือว่าน้อยลงนะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะต้องวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบเพราะว่าเราจะเห็นว่าวันหยุดในต่างประเทศกับ วันหยุดสหรัฐ ก็มีในช่วงวันจันทร์นะครับพอมาวันพฤหัสบดีจีนก็หยุดในส่วนของเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างหรือดราก้อนโบ๊ทนะครับวันศุกร์เนี่ยจะเป็นฮ่องกงกับไต้หวันรวมทั้งตลาดหุ้นไทยก็จะปิดในวันศุกร์นี้ด้วยนะครับขณะที่จะมีการเปิดเผยในส่วนของข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับอย่างเช่นวันพฤหัสบดีเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ADP ซึ่งเป็นตัวเลขรายงานเดือนละ1ครั้งในส่วนของวันศุกร์ที่ตลาดหุ้นและก็ตลาด tfex ปิดทำการก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงและก็อัตราการว่างงานประจำเดือนพฤษภาคมนะครับดังนั้นนักลงทุนในฝั่งตลาดหุ้นหรือในฝั่งตลาด tfex ครับอาจจำเป็นที่จะต้องปรับพอร์ตหรือปรับ position เพื่อรับ การเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจชุดสำคัญที่จะมีการทยอยประกาศออกมาในคืนวันพฤหัสแล้วก็ในคืนวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องพยายามลดพอร์ตหรือลดขนาด position ลงเพื่อลดความผันผวนของราคาทองคำที่อาจเกิดการแกว่งตัวหรือการเหวี่ยงตัวในช่วงระยะเวลาดังกล่าวที่ตลาดปิดครับ
ค่ะนะคะอันนี้คงจะต้องตามข่าวกันไปด้วยนะคะฉะนั้นแล้วกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้หน่อยค่ะเราไปทางไหนดีรับยังไงต้านยังไงคะ YLG
ระยะสั้นเลยครับเราจะเห็นว่ามีทั้งข่าวบวกแล้วก็ข่าวลบที่ส่งผลทั้งบวกกับลบกับทองคำนะครับรวมทั้งยังมีวันหยุดในสหรัฐในจีนในหลายประเทศที่สลับกันไปสลับกันมานะครับเราก็เลยมองว่าทองคำสำหรับช่วงสั้นในสัปดาห์นี้อาจจะมีลักษณะของการแกว่งตัวไซด์เวย์ในกรอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระยะสั้นเลย YLG ให้แนวต้านในโซนบริเวณ 1,858 1,869 1869 เป็นต้านสำคัญเนื่องจากเป็นไฮหรือระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าราคาทองคำยังไม่ผ่านหรือยังยืนเหนือระดับดังกล่าวไม่ได้เราแนะนำแบ่งทองคำออกขายก่อนครับจับมาถือเงินสดแล้วก็เข้าซื้อเมื่อราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาอีกครั้งระดับดังกล่าวเนี่ยคิดเป็นราคาทองคำแท่ง
ค่ะ
96.5 ประมาณ 30,250 บาทต่อบาททองคำนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาครับให้ดูแนวรับ 1,841 เป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็แนวรับทางเทคนิคบริเวณ
ค่ะ
1,836 นะครับคิดเป็นราคาเงินบาทก็ 29,750 ถึง 29,700 ถ้าไม่หลุดเนี่ยสามารถใช้แนวรับดังกล่าวเข้าซื้อเพื่อหวังเล่นสั้นหรือหวังเล่นเด้งขึ้นของราคาทองคำในช่วงสั้นครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้มีแรงซื้อมากพอหรือราคายืนไม่อยู่นะครับYLG
ค่ะ
มองว่าแนวรับสำคัญที่ไม่ควรหลุดจะอยู่บริเวณ 1,818 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือประมาณ 29,400 บาทต่อบาททองคำถ้าเป็นทองคำแท่ง 96.5 นะครับระดับดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นโซนแนวรับที่ วัดว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาเป็นการสะสมกำลัง เพื่อฟื้นตัวหรือเป็นการย่อลงมาย่ำฐานเพื่อสะสมกำลังเพื่อขึ้นต่อหรือว่าจะลงต่อนะครับถ้าไม่หลุดเนี่ยเรายังแนะนำว่าใช้ระดับดังกล่าวในส่วนของการสะสมหรือว่าซื้อทองคำเพิ่มเติมได้ครับ
ค่ะนะคะส่วนค่าเงินบาทล่ะคะทิศทางเรามองยังไงช่วงนี้
ครับสำหรับค่าเงินบาทในช่วงก่อนหน้านะครับมีสัญญาณของการแข็งค่าหรือมีสัญญาณของการ มีลักษณะของการแข็งค่าขึ้นมานะครับก็เลยกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำแท่งในประเทศนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าหลังจากที่ทางตลาดหุ้น
ค่ะ
ของไทยเองที่มีสัญญาณของการขยับหรือปรับตัวขึ้นมาจากทิศทางของค่าเงินบาทที่มี จากฟันโฟที่ไหลเข้าและกลับเข้ามาหนุนค่าเงินบาทให้แข็งค่านะครับน่าจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงไปนะครับหรืออาจจะมีแรงขายในฝั่งของตลาดหุ้นออกมานะครับก็น่าจะกลับมาทำให้ค่าเงินบาทในระยะสั้นเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มหรือมีโมเมนตัมชะลอตัว ในทิศทางที่เริ่มกลับมาอ่อนค่าได้บ้างนะครับเราก็เลยมองว่าค่าเงินบาทณตอนนี้เองเนี่ยอาจจะมีสัญญาณของการชะลอของการแข็งค่าแต่ก็อาจจะมีลักษณะของการแกว่งทรงตัวอยู่ในกรอบแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มของการอ่อนค่าได้บ้างถ้าทิศทางหรือโมเมนตัมของตลาดหุ้นของไทยมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นหรือมีการปรับฐานลงมาในช่วงสั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณแชมป์คะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นมุมมองนะคะจากผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะ คุณวรุตรุ่งขำค่ะ ให้มุมมองเอาไว้สำหรับวันนี้ ทองคำ คำแนะนำก็เปิดสถานะขาย 1,800